สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการปรับ tone ของภาพนะครับ อย่างเช่นว่าเราตัดต่อนะครับ จากรูปนี้นะครับ จะเอาคนนะครับ คนนะครับ ซึ่งเราได้คัดไว้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เอามาวางนะครับ ในรูปทะเลตรงนี้นะครับ จะเห็นนะครับว่า tone ตรงนี้จะเป็นสีส้มๆนะครับ คือเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ หรือว่าโดนแสงแดดนะครับ แต่ว่า tone ตรงนี้นะครับ จะเป็นช่วงเย็นละนะครับ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็น้ำทะเลเป็นสีฟ้า ก็คือแดดน่าจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าจะเอารูป tone นี้นะครับ มาใส่กับตรงนี้นะครับ กับอีกรูปหนึ่งนะครับ เราก็จะต้องปรับ tone นะครับ ซึ่งวิธีการปรับ tone ก็คร่าวๆก็จะมี สอง อันนะครับ สมมติว่าเรา Copy นะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ มาวางไว้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะปรับ Perspective หน่อยนะครับ รูปอาจจะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาใกล้ๆหน่อยก็ได้ครับ สูงขึ้นนิดนึง สมมติว่าประมาณนี้นะครับ ก็รูปจะเป็นสีส้มเลยนะครับ วิธีการนะครับ ก็ให้กดตรง Layer Background นะครับ หลังจากนั้นก็กด Copy ขึ้นมานะครับ แล้วก็กด Ctrl J นะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไปเลือกตัวนี้นะครับ Filter นะครับ แล้วก็ Blur นะครับ แล้วก็เลือกที่ Average นะครับ จะเห็นว่ารูปเป็นสีนี้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เราดึงรูปนี้ไปให้มันเป็น Layer ตรงนี้นะครับ คือดึงเข้าไปในรูปนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวสีฟ้านะครับ มาคุมกับ layer รูปที่เราตัดมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ปรับตรงนี้นะครับ เป็นโหมดเป็น Overlay นะครับ ครับ ก็จะเห็นความแตกต่างนะครับ คือ tone ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ถ้ายังไม่พอใจก็ Ctrl J Copy เพิ่มขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็สามารถลด opacity นะครับ ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆรูปนี้เราควรจะเพิ่มเงาไปด้วยนะครับ โอเค นี่คือวิธีการที่หนึ่งนะครับ ก็ใช้ตัว Average Blur นะครับ ช่วยได้นะครับ ทีนี้ผมลบออกนะครับ วิธีการที่สองนะครับ ก็ไปปรับตัวนี้ครับ White Balance นะครับ กดตรงนี้นะครับ Adjustment Layer นะครับ แล้วก็กดเลือกที่ White Balance นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ เข้าไปเฉพาะ layer ที่เราตัดมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เห็นว่าเป็นสีส้มนะครับ เราก็ปรับเป็นสีฟ้านะครับ ก็ดึงมาทางสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็อาจจะมาเพิ่มสีนี้หน่อยก็ได้นะครับ ลองปรับซ้ายปรับขวาดูได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าสีส้มนี่ลดลงนะครับ ก็เป็นวิธีการปรับนะครับ ปรับ ปรับ tone นะครับ ให้เข้ากับ รูปที่เราตัดมาวางนะครับ ก็มีสองแบบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าในรูปมันมีหลายๆ tone นะครับ เราก็อาจจะต้อง เลือกนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการ mask layer แล้วก็ระบายเอานะครับ ว่าจะเอาส่วนไหนที่เป็น tone เข้ม ส่วนไหนที่ tone น้อยลงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงฝากไปกดไลค์ที่เพจผมด้วยนะครับ Vach Cameraman นะครับ สวัสดีครับ